เอาละครับ ติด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  นะจ๋า ใครรักพ่อกบยกมือขึ้น เร็วเร็วเร็ว เอาละครับ ดู ดู ดูความซนเขาครับ โอ้ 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 นะจ๋า มานี่เรามา ไม่รู้จะไปหาอะไรในหัวเตียง มา แตน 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 นะจ๋า ตอนนี้ โอ้โหครับ ไม่ยอมนอนครับ กำลังซนเลยครับ กำลังซน เน่จ๋า เน่จ๋า อะไรล่ะ มามองทำไม ฮะ มองทำไมจ๊ะ โอ้โห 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 เน่เล่นแล้ว เน่เล่นแล้ว แล้ว เน่จ๋า โอ้โห อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ ดูครับ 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 เขายังไม่ง่วงครับ เขายังไม่ง่วง เขาเพิ่งตื่นหัวค่ำนี่ครับ ง่วงนอน ง่วงนอนยัง ง่วงยัง ฮะ เน่ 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 เน่จ๋า เอานะ นายยังไม่ง่วงเหรอลูก ง่วงยัง ยังไม่ง่วง อากาศมันเย็นครับ น้องเขาติดแอร์ให้ อากาศเย็น ไม่รู้เขาห่วงลุงห่วงป้าหรือห่วงลูกของเขาก็ไม่รู้นะครับ โอ้ เสียงอย่างน้อ โอ้โหครับ อากาศก็เย็น เขาก็สบายครับ เขาไม่งอแงครับ เขาเล่นอย่างเดียวครับ ดูครับ ไม่รู้จะเอาอะไรอยู่บนหัวเตียง นาก็พอนาครับ เนเน่ก็พอเนเน่ โอ้โห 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 ดู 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 นะจ๋า เด้าครับ เด้า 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 เด้าครับ เด้า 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 อ่ะ เด้า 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 เด้าครับ เด้าหัวเตียง เด้า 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 ใครรักลุงกบยกมือขึ้น ใครรักลุงกบยกมือขึ้นเร็ว โอ้โห ใครรักพ่อกบยกมือขึ้นหน่อย โอ้ ค่าของเล่นครับ ค่าของเล่น เด้า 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 ดัด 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 ครับ สลิดด็อกครับ สลิดด็อก สลิดด็อกครับ สลิดด็อก จบการแสดงนะ แค่นี้นะครับ